มันนี่ผ่ามาแล้วตีมองหาปลา่นานี้เนาะอาปลาหนึ่งงมันนี่นะเด็ดปีนอยูบ่านเด็ด็กกย้อนอยู่บ่เนาะมาบังเด้าจะได้หลายเลยน้อย ปลาอันซ่วงโอ้แท้เขาลองข้อแหุ่เขาทำคุดทุ่นเหรเบิึงเนาะฮะเบึงเหรอใช่ได้บ่ปลาโอ้ดิโอ,โอ,โอ,โอ้ได้อยู่ปลาได้แล้วได้อยู่ปลานี่ได้ปลามงสามปลาขาวเนาะปลาปลาลังเกาะปลาดกนิวบางคงเขตก็เอิญปลาดกนิว ารังเกาะเ่สาแเ้วเจท้องชิ่นเอีน่นเดบิ่งไปชิได้หลายเล่น้อยบ้านเดียวพอกินเลยประจกักเดี๋ยได้เดโยปากาขึ้นไปอีกน้ำสิบเข้าวตืมบ่ปลาธรรมศาตร์เดีนี้ปลาต้มสว้ว่เนาะยวไปไงน้ำห้วยหาน้ำห้วย แน่ไะเนาะนี่มีแต่โอบปลากระมีปลากระปลาเข่าโอ้สิพากินก้อยปลาคักมาเนี่ยตีโอ้ปิ้งกับมันนะครับปลากระปิ้งเนาะเริ่มียากเข้าหลือเบิ่งเด้อบ้านเดียวสิพอกินแล้วพวจักปลามองสามปุ๊ดอกปลามองสามเนาะพอได้กินอยอะมึงไปหน่อยโอ้ดีดีโอ้ดีโอ้ยเห็นบอกเห็นบอกปลานะ คกัคกคกักคักคักปลาในระวาแซนนะเข้าว <ไป S 2> มูลปาลาหลังเกาะเอนปลาเอนปลาหลังเกาะปลากํา,กา,ากลังไข่ไดไอย่างนี้นนเน,เนะาะไข่เป็นเปีงโ้เปมันครับปีงเห็นพวปลาเป็นต่สิมานสิมานบ้างมนะป,ป้าเป้าก็ได้เนาะป้าเป้าก็ินแียเด้ปาเป้าบางคนก็กินว,ว่าเมาตาย ปลา่อ,อาววนีกินกลมันะระว่งกินปะัินปัินน้นนนนนอยเนาะปะ้าเาไปจีนนะว่าสดยอดได้จีนชืกินเนาะมีแต่งสู่ะกินแต่บ่ค่อยชเินปลาปลาเป่า เป็นสไดพองๆขึ้นเช่ป่าเปล่าที่มาพองอ,อ๋อมือนเหยือนเหมือนเอับอใน้งสี่ใคไเคยเห็นป,ป่าเนี่มันชิพองขึ้น,นี่ทีละเวลาจับมันน,น,ะ,น,ะ,นะพองขึ้เป็นเปล่าเลยไม่มีพองเต็มที่เลยน่ของเด็กกวนมันเรืองชิพอ ลาเนาะปลามีลายเนาะอืม่นแถวในปลาแล้วมันมีปลาลายแถะนะปลางกาปลาังกาห้อไเลนะปลแซ่บปลาลังเกาปลาังกาะอะไรมันหันดีซีมันนะมาเดยเดีห็นบ่พอได้กินอยู่เห็นบ่เห็นบ่ปลาเออเอปลาเห็นบ่โอ้ยเปลาชลามเดี๋ยวโอ้ยซีลบคักครับ พอดี่กินเยอะปลานเห็นบอปลาี่แสบนะกิลานี่ยนี่ปลาน้อยเนาะมีอะีรกอยโอ้ยตัดหัวตัดหางมาเปลี่ยนเนาะาวยตัดหัวตัดหางโอ้ยเนาะป่าชีลามตัวนี้งหญ่ดีเ้ยสามเครื่องูซี่นะสามเนาะสามเครื่อง ี่กินเจปลาย็นลูกน้ามาให้กิดิเย็นลูกพีเ่เอา้าดฮ้ปลาเออ้คนเรเนาะไปนีปนี้เนาะด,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 ดีโอ้เห็นบอกมันทึกมันทึกเป็นปุ้มเป็นปุ้มเลยเค่อสองแ่าสามเลยเนานนะ,ะปลาทึกนี่ ครั The ha, an, ่วแทแนวาไล่มาทางได้แจนี่มมักถึกสไลด์อยู Hip, ่ท no. ี่แจนีมันสถึกปานรักดเดออดีเดบุนหิดบ่สไลด์ซิมีปาลังกากปลานกเอิญปาดอกงิ้วปลาขาวไยปไทยังไ่ได้เจอโบรนณสกตัวเนาะไปเนาะปลาธรรมชาติแท้ลนี่ยนะ ผลงานผลงานบ้านเดียวเลยนี่โอ้ได้หลายก็เป็นโลคนปลานะบ่อแล้วบนปลาปลามองสามเอ้ยบะะ่หรอเกล่าสุดหรอไก่ชุด,ะะชดหรอเนาะได้อยู่ตลอดเลยปลาพอได้กินปลาบ้านเองโอ้ได้หลายก็เป็นโลคนปลาเองเนาะเอ็นคลิคตลอดปลา ส,สัมเด็จสกินโอ้ปลานี่ปลานมศาศันสัตตปิงเอ้คักขนาดปิงโอ้ย,ป,ยปิงังยตุกมองแบบนี้แหละเอาตกตกอ้อมอ้อมไปอ้อมมาแถวนี้เนาะไกรกะไล่เนาะรัดไปรัดมาตามนี่แหละไรกะไล่เนาะเห็นบ่ซิกปักลักมันอยู่ยั่นรัดมาแจนี่รัดไปรัดมาให้คักครัดได้นะ มาเบิ่งย่ามองปฏิสัมเบิ่งเนาะมได้ยู่ที่สัมพโอ้ทึกทึทึกทึ๊หลายอยู่นท้าเมื่อกี้นี่มาเบิ่งเนาะเบิ่งเนาะมัพ่าตด้สมกันนี่อยู่วะทึกอยู่วะโอ้ปลางกปลากมันตั้งดินแหงปลากหันให้ปลา ปลาเขาเนาะเนี่ยใครบอข้าขา้ขาขา้ขาข้าปน,นี่ปอ้อโทษโ,โ,โปุ้มเลยอยู่นี่เสืตอตะกี้โว้ยไล่มองเสือลวเนะาะเป็นตาปวดโอ,โอ้เนี่ยที่เป็นฝูงเป็นฝูงเสือละปลาเนะปลาไหลว่าแถวนี้ยังปลาไหลยอยู่แถวนี้เนาะปลาเนี่ยไปนะ ༼๋,โห,เป็นลูป่าไอ้ไอ้นี้สวงลูละป่าป่าไอ้นี้โห, Platea สวงป่าตก งiw ป่า,ป่า งiw โห,โห, ดãy kin ตiw โห,โห,อย่าโมง เนẹ โ cho แน่ไรล,ละปลาลรซนเนี่ยซนมันเป็นซนเดเจนี่ยบางแกเลยเนี่ยสไลมมันสิทึกมิกจิแก่เนี่ยละปาลานะเขาไล่มามันต,นตอนตอนตอนใหม่ รุ่นเจ้นี่เนาะมรุ่นเจนี่เจนี่สตรีกป่าป่ะเจเนี่ยมีบ่มีบ่มืงฟางนั่นแหละเดี๋ยวเดีดีอู้ยเดี๋ยวดี้โหชอ้อขึ้นมเอาขึ้นมา โอ,โอเคบอกบอล้วว่าเจ๊เเจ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 ป่าปมักอยูเจ๊คนนะใครอยู่รููยงขาวอยู่เนาะคโอ้ขาขาขาสไลเจ๊เาาจขาไล่มันเเรนไป็นเจ๊ทำอย่างเขาลัดเจอาศัยอยู่ํนเจ๊ปลาเนาะอ้มีปลาปลาพุา่ปลาะอเนะตอนกอวน ปลกาปลาลังเกาะปานินก็มียได้ปานินนะปานินก็ปานินธรรมชาสตร์อ่ะปลาเบนะื้งเนาะแจนั่นเองเนาะบนลักหัวปักนะมันได้ก็ขึ้นไปกินข้าวละไปก้อยปลาให้กิน,น,นมันเนาะโอ้ปาลาน,น,ลนี่ปิ้งนี่ปลาเออมันนี่นยขมแซ่บปลาจิราเนี่แหละนี่ปลานี่เนาะยามในแห่งโลซิพันจีบยามนี่ยนะคนน่ะให้นเนาะแจน ปลาเนี่ยรูสิบพันจีบปลาขาวอีสิตัวเอาใหญ่นึงกับสิบห้าพันส่าวพันปลาเนี่ยเท่ห์งามเลยรูสิบพันสิบพันสไลายบางคนเขอเสื้อเพชรประเด็กไปยังปลาเนี่ยปลายามนี่มันยามหลายปลายามฝนปลาขึ้นขึ้นไข่โอ้ปลามีแต่ตัวไข่แล้วสไลายอันนี้คือไข่โบ้ให้ว่าเลยปลากีลาเนี่ย ปีงเลยว่ะไปรุ่นเบิร์กเจนนั่นเนาะเจนนะผมแห็งคักแจเสางปลาขี้ลามกับปลาหลังก้อนี่คนละแบบเลยเจ้เบิรงเด้ออันนี้ปลาหลังกอ้อมันล่างมันสิเป็นเส้นเนาะนี่มันจะมีขี้เป็นตัวใหญ่เส้นน่นเนี่ยเป็นตัวเอาเปรย์นั่นเองปลาขี้ลามนี่เขาเอิ้นปลาขี้ลามแล้วนัน่นนี่นี่น,นี่เป็นสิตมันสิตัง้งมันจะเป็นตัวยา,าวๆแบบนี้ปาลาชีรามนี่ นี่ตุ้ยยัยปลาชิลามนี่นี่ปลาลังเกาะนี่เนาะอันนี้ปลาชิลามน,นี่ปลาลังเกาะอเลมันสิต่างกันเนาะบังขีมันสิต่างเอ็นขีมันคีเอนคีหนาวมาจากเหาซอยแล้วเหามาบ้านหนาวไว้สิเนาะใส่์บ้านหนาวเลยขันบ้านหนาว ลืมเอาถ้วยเอาบ้วงเอาสามมาเลยโอ้ยใส่ทุงยางเลยลุนเนี่ยเอาคุมาซากทงชนบุรีแล้วธรรมศาตรใส่ทุงยางเลยนี่เนาะเนาะด้ี่เนาะขั้นมางนาวแล้วอะไเอามางนาวใส่หัวคันเลยมามางนาวไว้จะมันหนึ่งเนาะให้ปลามันอ่อนมันนย่ามานะไมว้เนาะียนอยู่เว้ยอินเนียนอยู่เว้ย โอ้ยเยอดเลยบ้างเนาะโอ้โหดูแรงเลยหักเลยพชรก็มาตัวกอขึ้นดิเพชนก็มีได้หนะมักเพชรพ่นกับเพชรพ่นไหดิใช่ห้งเมียใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปยูทูปใช่แล้วเห็นแล้วมีหัวนอนบ้างอื โอปลาธรรมาซาด้วปลามาหักฉันมาแซ่บไม่สดสดโออยากกินข้าวกับบ้านเลยเนาะบึงปิ้งปลาปลาหงัดอยู่บึงปลาก็ได้เลยแบบนี้เนาะคนหาปลาเนี่ยเซฟหาปลาโชคเลยแบบนี้เนานาหาปลาตรงนี้เนาะเนาะเบิางคนกินเนาะเนาะโอ้ปิ้งปลาโอ้ปิ้งปลาแล้วยอดได้ี่เห็นบอก เนาะปีงปลาปลาธรรมชาติก้อยปลาสดๆอีกขมโหดปิ้งปลาสมพักเบ้างีงเนาะที่เนาะแซ่บยอดเยบ่ยมอะไรแบบนีมุงดูก้อยปลาเนี่ยขยิอมึงดูคำหนึ่งคำนี้ง่ๆมึงดูเบมึงีูเนาะสุดยอดแล้วบอกให้ว่าเนาะคุณน่ะผักเงี้ยวเซวโอ้ยสุดยอดเราเปียกข้าวบ่เปียกเลยมเนาะปลาเขาก็ยังเนาะปิ้งปลาคุณน่ะปลา มา,ามากินข้าวกันนกินในบ่าวเท้ามาสีมุกก้ยกอยเปนมุนหุ่นโอ้มัแม่นะมกปลาแดกสมพักเข้ากันบบอกินกว่าสมพักมาด้ดนเิมเปีเป่ยน,นอะ่ะผาจะไปเรากินข้าวปลา โดนแล้วก็ไม่อย่อันนี้เปียกมกประเด็กโอ้ประเด็กปุโรนี<ม>ปร่ปลาเยเห็นบอกปลามีแต่ไข่ไข่ปลาหนุ่มจัดให้มันก็นี่นายยิบอันนี้<ม>แล้วแม่จะของผูดแตงฮะก้อยปลาเนี่ยมป้าสุดยอด ้านีคก็ปลาลำล้ำน่เบียงยุป้าอย่างกระแทบยูป้าอย่างกระแทบเนาะปุ้ยพักมันขาจี้เนาะมากับเนาะพักข้าจี้ปะเปบนใบเลยเยอบปุ้นะธรรมดาปปลา